ครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้นิวน้อยฟาร์มกบสิพาย่างลงไปเบิ่งสวนครับ ระหว่างรอลูกกบลูกฮวกใหญ่เนาะครับเนาะ ครับ เบิ่งสวนไปครับ อันนี้ก็เป็นผักหอมสะแงะเด้อครับ บ้านเฮาหั่นล่ะ บ่ได้พ่นบ่ได้ฉีดยาหยังเด้อครับ ให้เพิ่นงามเองเนาะ ตัวบ่งามก็มีเด้อครับ ตัวแมงลงครับ ครับ เป็นช่วงยามแลงครับ อยู่สวนคือเก่าครับมื้อนี้ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องลงไปเบิ่งสวนครับ ว่าเดี๋ยวสิพาแวะเบิ่งลูกฮวกเด้อครับ พาแวะเบิ่งฮวกนำเด้อครับ อันทางพุ้นก็เป็นไก่ ไก่กำลังกินแหแดงนะครับ นะครับ ธรรมชาติคือปล่อยเลยนะครับ ก็เคลียร์แหน่ครับ อดเอาครับ อยากเลี้ยงไก่นำเนาะครับเนาะ ส่วนทางนี้จะเป็นแหนแดงนะครับ ตอนนี้ก็กำลังขยายบ่อครับ จะเป็นแหนแดงนะครับ ตัวนี้จะมีคลิปที่ผมเฮ็ดลงอยู่นะครับ คลิปแหนแดงนะครับ ทำบ่อนะครับ ครับ ก็กำลังขยายไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ขยายเร็วหลายครับ แหนแดง ให้ไก่ ให้ปลา ให้เป็ดเด้อครับ ให้กินเบิดคุแนวครับ ก็ผสมฮำ ผสมรำเฮานี่แหละครับ ผสมรำอ่อนบ้านเฮานี่แหละครับ อากาศยามแลงครับ ก็ช่วงนี้ฮ้อนเนาะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทางใดก็จ่มว่าฮ้อนว่าซั่นครับ อากาศก็ฮ้อน แต่ว่าก็ดีนะครับ อยู่สวนคือเก่า นิ่งครับ บ่มีลมเลยครับ อากาศคือนิ่งครับ อากาศปิดนะครับ แต่ว่าอยู่สวนก็ดีคือเก่านะครับ ย่างเลาะสวนก็โอเคคือเก่านะครับ แล้วทางนี้จะเป็นน้ำแดงครับ น้ำ EM เฮานั่นแหละครับ เฮ็ดเองนะครับ ผสมทำเองครับ ขยายไปเรื่อยๆเนาะ ก็เป็นบักแข้งครับ บักแข้งขมครับ จ่ายกับผัวหนูเบิดเท่านั้นครับพี่น้อง ครับส่วนทางนี้ก็สิ ไปไวๆแน่ครับเดี๋ยวค่ำก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> ครับก็นี่จะเป็นกำลังเพาะกล้าใน บักเขือเทศนะครับเบี้ยบักเขือเทศนะครับ เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นกำลังเอาออกไปปลูกแน่แล้วนะครับ นี่มะพร้าวน้ำหอมครับมีเบิดคุแนวครับคือเก่าครับ อันนี้ผงชูรสนะครับผัก ผงชูรสครับ ทางโซนทางนี้เอิ้นผงชูรสนะครับแต่ว่า ทางอื่นบ่แน่ใจนะครับว่าชื่อหยังนะ ครับเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ มันร้อนเนาะจักสิเฮ็ดหยังครับก็ ย่างถ่ายคลิปเล่นให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับ สำหรับผู้ที่มีใจมักนะครับ อากาศยามแลงอยู่บ้านครับ สวนของฟาร์มของนิวน้อยฟาร์มกบก็สิอยู่ บ้านคำคังเด้อครับบ้านคำคังอำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีเฮานี่แหละครับ มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า การเฮ็ดเกษตรครับก็บ่ได้เพาะแต่กบอย่างเดียวเด้อครับก็มีปลูกผักปลูก หญ้าไปครับ มีเบิดครับ บักบวบ ตะไคร้หัวหอมครับ บักแตงก็มีเด้อครับเด้อ ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งทางในสวนนะครับเนาะ จะได้ล้อมไว้เด้อครับอยู่นี่เพราะว่าไก่เลี้ยงไก่นำนะครับ ก็จะ ล้อมไว้นะครับเพราะว่าไก่เขาไปเคลียร์ดีหลาย นะครับก็นี่ครับ ถั่วก็ได้กินจนว่ายแล้วครับเดี๋ยวจะได้ลงไม้อยู่ครับบักถั่ว ลงไม้อยู่เด้อครับ ว่ายแน่แล้ว อันนี้เป็นผักชีนะครับ บ่ทันได้ใส่ฝุ่นเพิ่นนะครับปลูกพอได้กินนะครับเด้อ ปลูกแต่พอได้กิน ตัวนี้เป็นถั่วอุ่มนะครับถั่วอุ่ม ถั่วอุ่มบางหันถั่วข้างอันนี้ถั่วอุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คือจะเป็น เขาเอิ้นว่าถั่วอุ่มบ่ ครับ อันนี้บ่ได้พ่นยาบ่ได้พ่นหยังนะครับ ถามว่าแมงบ่ลงบ่ก็มันก็ลงอยู่เด้อครับเด้อครับ แมงเพลี้ยก็มีอยู่แน่อยู่ครับแต่ว่าก็ ลางเทื่อเนาะครับเนาะก็ปล่อยเพิ่น บ่ได้พ่นยาพ่นหยังครับปลอดสารครับ นี่ก็ผักหอมสะแงะ ตัวนี้ก็สิบ่งามเท่าทั้งเทิงเนาะครับเพราะว่าแมงลงนี่นะครับ ก็มีตัวลงตัวบ่ครับก็ปลูกมาให้เพิ่นลงนำก็ มันก็สิเหลือพอได้กินอยู่ครับ เพราะว่าเราบ่พ่นบ่เด่นสารเคมีนะครับ อันนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้าครับ พันธุ์ใดบ่ฮู้แต่ว่าต้นใหญ่ต้นงามหลายครับ สีดาสีดาก็มีครับ สีดากิมจูนะครับ ปลูกไว้แต่พอได้กินครับก็ 2-3 ต้นนะครับ แล้วก็ข้างใต้ก็จะเป็นข่า แล้วก็ถั่วอุ่มนะครับ ถั่วอุ่มก็มีครับ ถั่วอุ่มทางนี้ก็มีอีกนะครับ ปลูกไว้สี่อุ่มครับ <laughs> ก็กำลังเป็นหน่วยเบิดครับ กำลังเป็นหน่วยครับ กำลังสิได้ตำครับ ก็เก็บไปตำเลยก็ได้ละครับ ส่ำนี้ ความแซ่บเนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งปิ้งปลาไปซั่นเด้อครับ อันนี้ก็สิเป็นยานะครับ ต้นยา ต้นยาเฮาเนี่ยนะครับเนาะ ท่วมหัวเยือนมือแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พู้นครับ สุดยอดเลยครับ ครับ เดี๋ยวก็สิพาไปโซนทางอันนี้เนาะครับเนาะ บ่อทางนี้ก็สิเป็นบ่อคัดแยกลูกกบนี่แหละครับ ผสมผสานไปครับ ตัวนี้บ่อคัดแยกลูกกบนะครับ ใส่ 1 บาท 2 บาทนะครับ แล้วก็ 3 แล้วก็ 4 ครับ มีสี่บ่อนะครับ เป็นโซนแยกลูกกบครับ ก็ปลูกไว้ข้างๆ สวนนี่แหละครับ ก็อยู่ข้างสวนนะครับ แซมไปครับ ครับ อยู่ทางฟาร์มทางสวนนี่ก็สิเน้นแต่ปุ๋ยคอกนะครับ ขี้งัวขี้ควายเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ บ่ได้ใส่เคมีคือเพิ่นดอก แต่ว่าก็ผู้ใส่ก็ผู้บ่ก็มีนะครับ ก็บ่ได้ไปเพิ่งทางเคมีหลายนะครับ ครับ ก็หนอนเบิดรุ่นของหนอนเลยเด้อครับเด้อ ก็พอได้กินครับบัดนี้ อันนี้ก็เบิดแน่ล่ะครับ มันสิมีรุ่นของหนอนมาแกมนำอยู่ครับ มันจะมีบางรุ่นนะครับ ที่หนอนบ่ลงนะครับ ก็พอได้กินครับ สิพยายามบ่พ่นยานะครับ ว่าปลอดสารเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวนิวน้อยฟาร์มกบสิพามาเบิ่งโซนทางฮวกนะครับ ทางฮวกบ่อปูนนะครับ บ่อขนาดน้อยนะครับ ขนาด 2 เมตรคูณ 2 เมตร 50 คูณ 2 เมตรนะครับ ประมาณนะครับ บ่ได้วัดเบิ่งนะครับ กะเอา ครับ ตอนนี้นิวน้อยฟาร์มกบก็ได้ให้หัวอาหารเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เพิ่งถ่ายนะครับ มาถ่ายให้เบิ่งครับ เพิ่นก็กำลังมากินอาหารครับ จะให้ตอนนี้คืออายุเพิ่น 8 มื้อ 8 มื้อจะให้อาหารแบบปั้นก้อนก่อนครับ แช่น้ำปั้นก้อนเนาะครับ ครับ ปั้นก้อนแล้วก็ให้เพิ่นกินนะครับ แบบจมน้ำอยู่นะครับ บ่ทันได้ให้แบบเม็ดลอยน้ำนะครับ ประมาณอายุ 10 กว่ามื้อก็จะให้เป็นเม็ดลอยน้ำแบบแช่น้ำนะครับ เป็นเม็ดน้อยเด้อครับ นี่เพิ่นกำลังตอดกินนะครับเด้อ ก็กินดีครับแบบนี้ แต่ว่าก็ 10 มื้อครับ เป็นอายุเป็นช่วงไปเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เห็นว่าบ่หนา คือว่าเพิ่นไปจุ่มกันอยู่ทางพุ้นครับ เพิ่นไปเล่นน้ำทางพุ้นเนาะ มันอากาศมันก็เป็นนำอากาศนำบ่จักครับ เพิ่นไปพุ้นไป สงสัยหม่องหั้นมันสิเย็นเนาะครับเนาะ เพิ่นไปแหย่กันอยู่หั้นนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับของบ่อปูนน้อยครับ เป็นบ่อน้อยครับ บ่อบ่ใหญ่ปานใดเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งทางโซน ทั้งโซนบ่อดินนะครับ เพราะว่านิวน้อยได้ย้ายลงไปบ่อดินเบิดแล้วนะครับ เป็นสองบ่อครับ สองบ่อใหญ่นะครับ เดี๋ยวก่อนไปพาพ่อแม่พี่น้องไปแวะเบิ่งบักม่วงก่อนครับ บักม่วงน้ำดอกไม้เด้อครับ ตอนนี้นิวน้อยก็กำลังห่อครับ ห่อบักม่วงครับ ห่อไว้ครับ เดี๋ยวแมงจะมากินนะครับ แมงนก ไก่หมู่นั่นแหละครับ มันต่ำเนาะครับเนาะ ก็ห่อไว้ครับ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน่วยงามๆ ก็จะห่อไว้นะครับ ใหญ่ๆ หน่วยใหญ่ๆ ครับ ใกล้จะสุกแล้วเนาะครับ ก็ได้กินไปสองสามหน่วยแล้วครับ โซนทางพู้นก็บักพร้าวครับ บักพร้าวน้ำหอมนะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปบ่อฮวกเนาะครับเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปแวะเบิ่งก่อน นี่คือเก่าครับ โซนนี้ก็กล้วยครับ ปลูกแซมกันไปเด้อครับเด้อ เป็นพี่เลี้ยงครับ ต้นบักม่วง ออกดอกออกผลดีคือหยังครับ ปลูกแซมไปนะครับ อันนี้ก็เริ่มห่อครับ บ่ทันได้ปานใดดอก ทางนี้จะเป็น ต้นนี้จะเป็นต้นกล้วยปิ้งเด้อครับ พ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่ครับ กล้วยปิ้ง เพิ่นว่า เพิ่นพาว่าเนาะครับเนาะ กล้วยปิ้ง กะกล้วยคือจั่งกล้วยน้ำว้านะครับ แต่ว่าเพิ่นหน่วยใหญ่เนาะ หน่วยเพิ่นใหญ่ เพิ่นกะ เขาเอิ้นกล้วยปิ้งครับ เขาเลยเอิ้นคือเพิ่นนะครับ ผู้ลางคนก็ว่าแซ่บบ่แซ่บนะครับ แล้วแต่ผู้มัก ผมก็ว่า ครับ ตัวนี้ก็เป็นบักพร้าวน้ำหอมครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เก้าต้นนะครับ เก้าต้นก็กำลังเป็นต้นหนึ่งครับนี่ ต้นต่ำๆ อยู่เด้อครับเด้อ กำลังขึ้นอันนี้ครับ ก็กำลังเป็นออกดอกครับ กำลังออกดอกเป็นหมากนะครับเด้อ นี่ครับ เป็นกำลังแซงขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ นี่เพิ่นจะออกมาข้างง่าข้างนี้นะครับ เฮาก็พยายามกดลงให้นำเพิ่น ให้เพิ่นนำนะครับ นี่ กดลงไปครับ ซอยเพิ่นนำนะครับ เอามีดกรีดๆ แล้วก็ค่อยอันนี้ สีกออกให้เพิ่นนำ ให้เพิ่นจั่งเป็นเร็วนะครับ เบิ่งเพิ่นมาคือกันนะครับ ครับ ส่วนทางพู้นจะเป็นไม้ป่าครับ ไม้ป่า ไม้พะยูง ไม้กกยางนาเด้อครับ ก็จะเป็นเล้าไก่ เล้าไก่ครับ ก็แซมไปครับ ทางว่าเป็นโซนป่าเนาะครับเนาะ ครับ อันนี้ก็เป็นบักฮุ่งบาดนี้ ครับ มันถี่ครับ ปลูกถี่ปลูกแซมไปเลยเด้อครับเด้อ ว่าสิเฮ็ดให้เต็มสวนเลยครับ อันนี้สิเป็นบักฮุ่ง โอ้ หน่วยใหญ่เด้อครับ บ่ฮู้ว่าพันธุ์หยังเด้อครับเด้อ เห็นเบี้ยขึ้นอยู่นำข้างบ้านก็เอามาปลูกครับ นี่เด้อครับเด้อ ว่าสิเอาไปเฮ็ดแนวครับตัวนี้มันหน่วยใหญ่ หน่วยงามครับ ครับ มันพันธุ์นี่แต่ว่าก็สิบ่ดกปานใด แต่ว่าเพิ่นหน่วยงามหน่วยอันนี้เด้อครับเด้อแต่ว่าก็ห้อยปิดกินก็หลายหน่วยเติบแล้วครับ ก็สิว่าเอาไว้เฮ็ดแนวครับตัวนี้ ครับก็ ส่วนท่านี้ก็จะเป็นบ่อเพาะกบคือเก่าครับ ที่นิวน้อยได้ลงคลิปก่อนหน้านั้นไปเนาะครับเนาะว่า ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่า บ่อเพาะกบนะครับ บ่อเพาะกบนิวน้อยสิมีอยู่2บ่อนะครับ ครับก็สิพามาเบิ่งบัด ตอนนั้นก็มีหวกอยู่เทิงบ่อนี่นะครับ แต่ว่านิวน้อยครับ เอาลงไปข้างล่าง นะครับ2บ่อนั่นครับ เอาลงไปบ่อดิน2บ่อนี่เด้อครับเด้อก็ให้อาหารเรียบร้อยครับ อาหารปั่นก้อนนะครับ หวกอายุ8มื้อครับผม ก็มีพ่อแม่พี่น้อง ทักเข้ามาสั่งจองไว้เรื่อยๆครับ ก็ มื้อนี้ก็ทักมาครับเห็นทักมาอยู่เด้อครับเด้อ ก็บอกเพิ่นว่าปลายเดือนเมษายนนะครับจะเริ่มเปิดรับนะครับ มีใบไผ่ลงน้ำแน่ครับเพราะว่าอยู่ใต้หุ่มไผ่เนาะครับเนาะ หุ่มไผ่ไผ่อิหยังเพิ่นว่า ไผ่อิหยังดอก ผมก็ลืมชื่อ ครับมาเบิ่งหวกก็บ่ค่อยเห็นดอกครับมันน้ำ มันก็ บ่ขุ่นดอกแต่ว่ามันก็ นะครับ อันนี้คือมาร่วมกันอยู่นี่นะครับเด้อ มาร่วมเพิ่นอยู่นี่ครับ บ่อนี่ก็แม่นนะครับมันบ่ทันเห็นโตปานใดครับอายุ8มื้อ อายุ8มื้อนี่บ่ทันตัวใหญ่แห้งเด้อครับเด้อ แต่ตัวใหญ่แล้วก็มีอยู่ครับเห็นบ่อนเห็นหยังอยู่ ครับโซนข้างล่างก็สิเป็นบ่อปลานะครับ เป็นบ่อปลานิ่น ปลาทับทิมนะครับ ปลาหมอครับปลาเข็ง ปลาเข็งชุมพรครับ ใบโพก็มีครับ ซื้อไว้อย่างละ 200-300 ครับ ก็เอาไปกินแหน่ขายแหน่ครับ ก็แจกแหน่ครับก็มีนะครับ มีบักพร้าวกล้วยข่านะครับ มุมนี้นิดหน่อยมากหลายครับ ก็จะข้างนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับเป็นบ่อน้ำนะครับ มีแต่อาหารครับ นอกจากจะเพาะกบแล้วก็เพาะปลาครับ มีเลี้ยงหอยนำด้วยครับกุ้งก็กำลังลงครับ กุ้งฝอยเนาะครับเนาะ หอยขมก็มีนะครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง อันนี้สิเป็นบักพร้าวโอ้ <laughs> อันนี้สิเป็นบักม่วง แอปเปิลนะครับเด้อบักพร้าวเพราะว่า บักพร้าวยังสิเป็นอย่างนี้เนาะครับเนาะ ครับก็เป็นบักม่วงแอปเปิลเพิ่นว่า ไปถามแม่ค้ามาอัน บ่ได้ตั้งใจสิไปซื้อดอกครับอันไปถาม แม่ค้าเพิ่นว่า บักม่วงหยังครับว่า บักม่วง น้ำดอกไม้เพิ่นว่า ผมก็เอามา ผัดพอมันใหญ่แล้วมันเป็นอัน บักม่วงแอปเปิลนะครับเด้อก็งงอยู่ กำลังใหญ่เด้อครับเด้อ ครับก็ประมาณนี้ครับ ผ้าทายผ้าส้มทาหวกขากบใหญ่เนาะครับเนาะ เพราะว่าก็ กบใหญ่นี่ก็ บ่มีเวลาปานใดแล้วครับบาดนี้ก็สิได้ถ่าย ทางมุมไปทางนับกบไปแน่แล้วครับบาดนี้ นี่ครับมุมนี้มักแฮงครับ นี่เด้อครับเด้อ มักนั่งมึงครับ ทางหญ้าเล่นครับกับมุมนี้ครับ ยามแลงเนาะครับเนาะ ครับพาไปเบิ่งทั้งพี่บาดนี้ครับ อันนี้สิเป็นบักพร้าวคือกันครับบักพร้าวน้ำหอมนะครับเด้อ มะพร้าวน้ำหอมครับ กำลังปลูกกำลังใหญ่นะครับ ปลูกแบบที่เลยครับ เพิ่นมักตายเนาะปลูกแบบไกลน้ำจังซี่นะก็บ่ว่าไกลน้ำดอกไกล ซัมเมอร์จังซี่นะครับ ขานหดอยู่สงสากับขานตักขึ้นมาหดก็เลย ปล่อยเพิ่น ตอนนี้ก็กำลังเดินสายยางอ่ะล่ะครับ กำลังสิเพี้ยน ครับ ก็ดูอยู่ดูลำบากเพิ่นคือว่าเนาะ อันนี้ก็น้ำดอกไม้คือกันครับกำลังใหญ่เอามาเบียดซ้ำฝ่ามือนี่เด้อครับเด้อ แก้วมังกรก็มีครับโซนๆทั้งพุ่น หญ้าก็มีไปแน่ครับ เลี้ยงงัวแต่กี้เนาะ ตอนนี้ก็บ่ได้เลี้ยงแล้วครับสิ เป็นเลี้ยงเอาไปให้ไก่แทนนะครับ กระสังตัวนั้นก็สิเป็นกระสังเพาะอนุบาลปลาทับทิมนะครับกับปลานิล บ่อนี่คือบ่อนี่บ่อรวมเลยนะครับมีจะมีหอย เดี๋ยวผมเอาหอยขึ้นมาให้เบิ่ง จะมีหอยขมเด้อครับเด้อ หอยจูบบ้านเฮานี่แหละครับ เพิ่นสิมักอยู่นี่ เบิ่งนะครับเด้อสิหกแน่ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติครับ เดี๋ยวผมเอาขึ้นให้เบิ่งนะครับเด้อ บักหอยจูบ บ้านเฮานี่แหละ เทิงหอยจูบบ้านเทิงหอยจูบ อันนั้นเด้อครับ พันธุ์เกษตรนี่ครับ อันนี้คือลูกเพิ่นกำลังแพร่เด้อครับเด้อ อันนี้คือ เอาไว้นำกระเบื้องนะครับเอางุ่มไว้ เพิ่นก็มาอยู่ เชอรี่สีทองก็มีนะครับปะปนไปครับ ที่แรกก็เลี้ยงแยกอยู่ครับเอาไปเอามาก็เลยปล่อยเป็นผสมผสานไปโลด นะครับ เลี้ยงหอดปลาคอครับบ่อปลาเลี้ยงบ่อปลานิล เพิ่นเข้ามาเองนะครับเนาะ ครับก็เป็นแก้วมังกรครับ ทางนี้ก็สิบ่ทันได้หนาปานใดครับแนวกินครับมีบักม่วงครับ มีกล้วยหอมทองนะครับ กำลังเป็นหน่วยครับกำลังสิห่อกำลังสิได้กินนะครับเด้อ อีกจัก ข้าวนี่ครับได้กินครับอันนี้ครับกำลังอันนี้นะครับเด้ออันนี้น่าจะเป็นกล้วยไข่ครับ ผู้ปลูกก็บ่จักปานใดครับ ครับก็สิมุมนี้ครับ มุมสุดท้ายสวนนะครับ เป็นมุมท้ายสวน ทางนี้ก็สิเป็นบ่อฮวกเด้อครับ กำลังเฮ็ดนำแน่ ตัวนี้ก็สิเป็นท่อทางระบายน้ำ คลองระบายน้ำมานี่ มาแต่ข้างบนนะครับ น้ำก็สิไหลลงมาแต่ข้างบน ผมก็ว่าสิขุดลอกออกมานี่ครับ ลัดออกมานี่เป็นคนละส่วนนะครับ ให้เพิ่นลงไปลุ่มนะครับ เพราะว่าบ่อนี้สิเฮ็ดเป็นเลี้ยงปลานะครับ ปลาดุก ปลารวมครับ ล้อมแล้วอนาคตเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็สิเป็นบ่อฮวกครับ กำลังเตรียม นี่ครับ ก็ 10 กว่าเมตรครับ บ่อนี่ ประมาณนะครับ บักบวบก็มีครับ อยู่ลุ่มกำลังลง บักบวบก็กำลังขึ้นเครือครับ กำลังเลื้อยครับ บ่ทันได้เคลียร์ครับ บ่ทันได้เอาฝุ่นมาใส่เพิ่นเนาะ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ กล้วยครับ แถบทางนี้นะครับ กำลังปลูก กำลังลงของครับ ก็สิหากกบักม่วงมักหยังมาแซมครับ ไป มาแจมไปเนาะ ให้เพิ่นคืออยู่เทิงนะครับ ครับ มื้อนี้ก็ถือว่ามาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ วิธีเพาะวิธีหยัง เดี๋ยวนิดหน่อยสิเฮ็ดไปอีกคลิปเฉพาะเลยนะครับ คลิปเฉพาะเนาะครับเนาะ จั่งสิได้เข้าใจง่ายนะครับ วิธีเพาะก็ลงแล้วล่ะครับ วิธีเพาะฝนเทียมนะครับ เหลือเพาะแบบธรรมชาติก็ง่ายๆครับ บ่ต้องใส่ฝนเทียมนะครับ แค่เอาฝนเทียมออกนะครับ อันนี้ก็เพิ่งดูดออกนะครับ ดูดเอาปลาออก ว่าจะลงเลี้ยงกุ้งนะครับ ว่าจะเลี้ยงกุ้งฝอยครับตัวนี้ กับบักหอยขมหั่นน่ะ บ่อนี้นะครับ แต่ว่าสิบ่ได้ล้อมนะครับ คือว่าสิปลาลงก็สิดูดออกเอานะครับ ก็สิเอาใส่เครื่องดูดออกเอา บ่ล้อมนะครับ โดนๆเทื่อก็สิจั่งดูดออกเอานะครับ ให้แม่นปลาค่อปลาหยังมาลงเนาะครับเนาะ โอ้ ใต้ฮ่มไผ่ก็ไก่กำลังมาลง ลงมาเคลียร์ครับ ปล่อยเพิ่นหว่างค่ำนี่ล่ะ มาเลี้ยงนำกันเนาะ ว่าพอได้กิน พอได้ขัว เพิ่นก็ว่าเนาะ ครับ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นบ่อปลาอนุบาลปลานะครับ ปลาทับทิมครับ กำลังใหญ่ครับ ส่ำ 2 นิ้วนี่แหละครับ 2 นิ้วนะครับ เพิ่นแล่นมาหา เห็นคนนี่ลอยนำนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเด้อ อันนี้ก็สิเป็นกบจานนะครับ กบจานผสมกบนา ตัว 2 ตัวโลนะครับ เอามาจากบ้านนาเจริญนะครับ นี่ครับ ครับทั้งเทิงพุ้นก็สิเป็นสวนผักสวนหญ้านะครับ สวนอาหาร ครับ อากาศสภาพบรรยากาศนะครับ ยามแลงสิเป็นประมาณนี้นะครับ ลมนิ่งแฮงครับมื้อนี้ โอ้ย ฮ้อนหลายครับ แต่ว่าก็คือเก่าครับ บรรยากาศอยู่บ้านเฮาก็ดีคือเก่าเด้อครับเด้อ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ฟาร์มนิวน้อยฟาร์มกบนะครับเนาะ ก็กำลังเฮ็ดเรื่อยๆครับ เฮ็ดตามแฮงครับ บ่ได้มีงบมีหยังมาลงคือเพิ่นเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ มีก็จั่งเฮ็ด บ่มีก็บ่เฮ็ดครับ บ่มีก็เก็บผักเก็บหญ้านำสวนกินนะครับ ปลาก็เลี้ยงไว้หลายครับ ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามนิวน้อยฟาร์มกบนี่ด้วยครับ เดี๋ยวจะมีคลิปที่มาอัปเดตฮวกนะครับ ว่าใหญ่เท่าใดแล้วนะครับ ครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตามนำเด้อครับ เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนิวน้อยก็สิได้อัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็นิวน้อยสิได้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับ